พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทย ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ที่ได้กำหนดให้พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพ ในฐานะที่ทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอันสมควรแห่งตำแหน่งจอมทัพทุกประการ ทั้งในสถานการณ์ยามปกติ และยามที่เกิดภัยสงคราม ทรงเป็นมิ่งขวัญและกำลังใจที่สำคัญยิ่งแก่เหล่าทหารหาญ และในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานในงานวันที่ระลึกของกองทัพบก ณ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ถนนราชดำเนิน อันเป็นการปลุกจิตใจทหารเหล่านั้นให้แข็งแกร่ง และมีขวัญกำลังใจที่จะปกป้องผืนแผ่นดินไทยด้วยความกล้าหาญ